เออ นี่เป็นไงบุญย่างอยู่ตรงนั้นทุกคน เอาไปมาละสุฮะผู้ใดมาละสุ ฮะ แน่ เยี่ยมเยี่ยม
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เก่งมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
นึกว่าไม่มาทำไมไม่มา
ฮะ
ก็โทรบอกว่าไม่มาโควิดมัน ลาไม่ได้เลย ไปเลยไปเลย
อ๋อ พ่อใหญ่เสริมคำแอลหลอกจอกเบิกมันมาจังได้วะ มันตัวมาอีกแล้วมาอีกแล้วซุ่มเนี่ย สวัสดีค่ะ
อยากมากับมาตัว
สวัสดีค่ะ
อยากมากับมาตัว
อะไรเหรอทับบี้ สวัสดีค่ะ
เนี่ยรอเอ้ย
เออทับบี้
เจ็ดโควิด
ปิดฝาตามบ้านหน่อยหน่อย
คิดถึงนะชี่ดีใจใช่ไหม
อืม
ก็ยังรถนั่น
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
อืม
เกิดอุบัติเหตุนะ ก็จะสองทางไหน
โอ้ย รถกระบะไปชน เสียหลักไปชนเข้ากลางพ่วงเลยพี่ปอง
อือหือเนี่ยพี่น้อง
ยังไง พี่หลับในแล้วนะ
ผูกเขากลางหลุดพ่วงเลยพี่น้อง สุดยอดเลย
6 โมงเช้าอยู่ไหนแล้วเฮา
เข้าเขต
บุรีรัมย์เข้าพื้นที่บุรีรัมย์เลยเด้อโอ้ยมอเตอร์ไซค์ไหม
บุรีรัมย์
อย่าเด้อบักล่า ตอนนี้ดานจังก็กำลังเดินทางมาครึ่งทางตอนนี้เหลือยังก็เหลือ เวลาอีก300 กิโลเมตรหอดบ้านพี่น้องเอ้ยคือสิหอดเที่ยงบุรีรัมย์วันนี้
หนักเบิก
ตั้งแต่มาก็จอดพักไปหนึ่งครั้งง่วงก็พัก ตอนนี้รัตจังก็กำลังขับรถผู้เดียวเนาะก็จอดพักเนาะแต่ว่า ยังบ่ได้นอนเด้อพี่น้องเด้อมาผู้ใดมาเดินทางนำรับจังเด้อ
ตอนนี้เข้าเขตบุรีรัมย์แล้ว
ตอนนี้เข้าเขตบุรีรัมย์แล้วมอเตอร์ไซค์เริ่มหลายแล้วเด้อวันนี้ขับรถก็ต้อง ระวัง หลายขึ้นเนาะ6 โมงแล้วตะเว้นบ่ทันได้ขึ้นเด้อพี่น้อง
ลงเขาลงเขา
บุรีรัมย์ก็มีเขาบ่
เข้าเขตที่ซื้อมั้งเข้าเขตแต่ว่ายังอยู่ในโคราชอยู่
วัดไหน ลองถือสั้นๆโมงเกือบ5 ชั่วโมง ไกลอีหลีเลยบ้านศรีสะเกษเนาะ ไกลโพดไกลโพด
ไกลนิดเดียว
ใจมันถึงกันนิดเดียวเนาะน้ำมันถึงกันนิดเดียวหรือเปล่า เบิ่งน้ำหมอกเนาะที่น้ำหมอกอยู่โทรศัพท์อือกเบิ่ง
เหม อนหมอกลงนะข้างทาง อยู่ต่างจังหวัด
พุนะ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 ความตัดรถ ของเบิงถนนหนทางสายบุรีรัมย์เนาะสาย24สาย2ทีเนาะเส้นทางที่เฮากำลัง กลับบ้านเนาะ มีความจำเป็นต้องกลับเนาะบ่มีก็ต้องกลับเนาะพี่น้องเนาะได้แต่ค่าน้ำมันกับเมื่อเนาะ เนื่องจากมี ไปเบิ่งแม่ใหญ่พ่อใหญ่อยู่บ้านเนาะ3 มื้อเนาะ2 มื้อแหละพี่น้องอาจารย์ไป
สว่างคาตาทุกคน กินยังไงล่ะจ้ะ
จะว่าหยังนี่ <laughs> อาจารย์มีตัวซอยนอกจากกาแฟคือบักม่วงเนาะซาปองใส่มาอีก
ได้มะม่วงมาสองลูก ตาขี้เหียน้องทาง
ม่วงกินน้ำทางแล้วขาดบ่ได้บ่บักม่วงดองกับบักม่วงสดบักม่วงหยังสักอย่าง
ออกเบี้ยวเนาะกินให้มันตาสื่น
พอปะ
บ่ละจ้ะ
สดชื่น เลิกกันหลายๆเขาก็เห็นถนนหนทาง ขับเร็วก็ไม่ได้
แถว แถวนี้มาช่วงสิเข้า บุรีรัมย์นะ เขาเจ้าเฮ็ดถนนหลาย
ถนนงามอยู่เด่น
เมื่อกี้นี่ทางที่เขาบุรีรัมย์เนาะทางแหวออกมาจากอันนะ บ่ให้เลียนซุ่มข่อยกันอันนี้
เขาลุบเลยโมโหเขา
ลุบเข้าไปเลย แล้วที่นี่นะให้เขาเจ้าให้ไปเรียนต้อง
ทางสิเบียง
ไปชัยภูมิเนาะ
ก็มาทางพยาชัยภูมิแล้วก็กลับรถเอา
<laughs> เรียนมา
เข้าไปในซองเขากันบันไดก็ยังหมุดขับอยู่
<laughs>
อี
ลัดจัง
อาจารย์มุดเข้าไปบันแล้วถอยขอ
<laughs> ในถอยออก
บันแล้วบันไดถอยออก นี่ก็เจ้าลบให้เนาะก็เจ้าจอดให้อาย
นายขนาด
อีซูซูดีแม็กเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่ จอดกันทางให้เนาะก็แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินให้เนาะแล้วก็ให้รัดจังถอยออกจาก ช่องตัวนั้นนะ
ช่องของบุรีรัมย์
มันมีปองกับไม้น้อยนึงเนาะก็คิดว่ามันสิเบียงไปได้เนาะห้อย มุดเข้าไปโลดแล้วทางเลี้ยวซ้ายที่กลับรถไปทาง บุรีรัมย์เนาะ รัดจังเมียนเลยจ้า
มันจะมีสองช่องเนาะบุรีรัมย์กับชัยภูมิ แต่บุรีรัมย์น่ะเพิ่นเฮ็ดถนน
เนาะ บุ
เพิ่นให้ไปชัยภูมิ
เขาก็กั้นอยู่แต่ว่าบัดฮอดสิฮอดสะพานอันสิฮอดสะพานบัด เว้นช่องไว้ห้อยเบี่ยงขัวเข้าไปคือเก่า
ค่อยเข้าเลยบัดนี้ค่อยเข้าไปเลย
ไปแล้วก็ได้ถอยออกเนาะก็ขอบคุณ อีซูซูดีแม็กเด้อถอยการเปิด
ที่กันทางให้เนาะ
การทางให้เนาะเพราะว่ามันเป็นทางเบี่ยงเนาะรถมันก็มาหลายเนาะเพิ่นก็เปิดไฟฉุกเฉินให้เนาะแล้วก็ กันทางให้รัดจังถอยออกมาเนาะเพื่อที่สิเบี่ยงมาทางชัยภูมิเนาะมาทางชัยภูมิเนาะแล้วก็กลับรถแล้วก็มาเข้าบุรีรัมย์เนาะจนมาสว่างคาตาแล้วละตอนนี้
เอา
สิง่วงก็ว่าบ่ง่วงบ่แหละเพราะว่า
สว่างเลยตอนนี้นะ
สติต้องอยู่เนาะง่วงก็อด รัตจังยิงเลนขวาเลนขวาตอนนี้รัตจังกำลังแซง10 ล้อเด้อพี่น้อง แซงรถพ่วง ออกซ้ายก่อนเขาเจ้ามาเร็วกว่าเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตลบเขาเจ้าหนึ่งเนาะเอา
รถคือย้อนสอนเด้อวันนี้แม่
รถคือย้อนสอน บ่ได้เด้อนะเบิงเบิงเบิงโอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ โอ้ยรถเจ้านี่เนาะมาแต่ทางใดแล้วนะ
จ้ะ
คือย้อนสอนคักแล้วตอนนี้ เข้าเขตหนองกีอีก60 กิโล <laughs> มาตานอดนางร่องหนองกีเลยตอนนี้6 โมงเช้าเนาะเขาออกมา ตี 1กว่าเนาะแล้วก็มาฮอดปากซ่องประมาณตี 4ตี 4กว่าเนาะ
แค่สองคนจ้า
แต่ว่ามื้อนี้ สิฮอดสิเข้าปักธงชัยแหละแต่ว่ามื้อนี้10 ล้อคือหลายแท้
หลายค่ะ
หลายคักพี่น้องเอ้ยยามมาเช้าเนาะเขาเจ้าเร่งไปส่งของเพราะเจอแต่รถพ่วง มื้อนี้เฮามาเนาะมื้อนี้เฮามาน่ะเจออุบัติเหตุหลายหลายเลย3 คันเลย มีแต่ขวมเนาะมีแต่ขวมมีแต่ซ้นมื้อนี้
มีคันหนึ่งส้นเขากลางเลยเนาะ
คันหนึ่งนั่นรถกระบะนะนิสสันนิสสันนวรานั่นเลย
ส้นเขากลางรถพ่วงเลย
แบมรัวอันนี้เคยยิง
เริ่ม สว่างแล้วนะทุกคน6 โมงแล้วแต่
สว่างแล้วพี่น้องเอ้ยตาก็ยังสว่าง กาแฟแก้วเดียวเบิดคืน
สอดแจ้ง
ตอนนี้รัตจังอยากได้แบรนด์หลายหลาย ได้แบรนด์หรือได้ อีหยังสักอันหนึงเนาะพอสิสดชื่นเนาะเพราะว่าทางป้ายข้างหน้ามีแต่ว่า อีหยังเกาะทางตรงระวังหลับในว่าซั่น รัตจังเลิกงานมาแล้วรัตจังก็กลับเลยเนาะเพราะว่าถ้ากลับมื้อนี้เธอสิฮอดก็มื้อแลงเนาะเสียเวลาไปมื้อนึงเนาะ ก็เลยยอมเดินทางกลางคืน
กลางคืน
เพื่อที่จะ มาพักข้างหน้าเอาเนาะพักเดินทางไปเรื่อยๆเนาะกะว่ามื้อนี้ก็ฮอดประมาณเที่ยงพุ่นละ มองใดวะนี่
ข้าวหลามน่าจะอยู่สุรินทร์นะ
ตอนนี้กำลังรัตจังกำลัง วิ่งขวาอย่างเดียวเด้อพี่น้อง คุณน่ะยังมีผู้แซงอยู่ <laughs> เหนือฟ้ายังมีฟ้าเนาะ
น้ำคนละแบบเนาะ นี่
ตะกี้ทำมาทางนี้นั่น
ช่วงนี้เขาเจ้าเอิ้นอิหยังบ่ต้อง
ที่เป็นเปิดไฟอยู่เด้มารอบนี้ ปิดไฟไปแล้ว
เพราะว่า
สว่าง สว่างคาตา
รถอะไรพี่
เพื่อเรือคนเรือ
รถเรือ
รถพ่วงคนเรือ
เรือวิ่งบนบก อะไร สี่แยกไฟแดง
เจอกัน บูชาหลวงพ่อไว้เนาะ
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ตอนนี้เขาสี่
เดินทางแคล้วคลาดอยู่ไส
แยกอยู่ตรงใดกัน
แยกโชคชัย
โชคชัย
แมนบาบูล่ะ
แมนบู <laughs> เดี๋ยวต้องอ่านป้ายกัน โชคชัยเดชอุดม
สาย24ช่วงโชคชัยเดชอุดม
ใช่ไหม
สาย24แล้วเนาะ เส้นทางสายคิดฮอด
โชคชัยจริงๆนี่ <laughs> ถนนหมายเลข24นะทุกคน
เมื่อนั้นคุ้นเคยใช่ไหม
สว่างแล้ว ข้างทางก็จะเห็น ดอกคูณที่ร่วงโรยแล้ว <laughs> รถไม่เยอะก็จริงแต่ว่ามันอะนะ
ขับรถบ่ค่อยเป็นระเบียบ
การจราจรกับบทกรุงเทพเนาะแบบว่ากรุงเทพมันรถหลายแต่ว่าจราจรเขาเจ้าแบบดีกว่านะ
โอ้ยแต่มันกูสร้างเพิ่นแลนเด้นั่นนะผู้ไล่กันอันตรายแต่ได้นะ
<laughs>
มอเตอร์ไซค์นี่
มา อะไรกันโอ้ทางนี้เขาเคี้ยวเต็มเลยพอ
ได้ลงเขาเลย เขามาปะ
มันเป็นแบบหมอกลงนะน่าจะอากาศหนาวๆอยู่เนาะตอนเช้าเนาะ
บ่หนาวแต่ว่าอากาศน่าสิเย็น
อาจจะเย็นเนาะ เพราะว่าเหมือนแบบมองไปข้างหน้าน่ะมันมัวๆเด้ เบิ่งให้เบิ่งข้างนอกพี่น้องทิวทัศน์ข้างนอก แบบ เออเหมือนเดือนหกเลยอ่ะ คือยามหน้าแบบว่า เขาเขียวอ่ะ แถวนี้เนาะสงสัยจะใกล้แหล่งน้ำเนาะ เฮ็ดน้ำปังหลาย ตั้งแต่ปากซองมาเฮาบ่ทันได้จอดอยู่เนาะ ออกจากเมืองบุรีรัมย์เฮาจังสิจอดพักรถในจักหน่อยนะ จังค่อยไปต่อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะรัตน์จังเนาะ ไปแล้วบ๊ายบาย
อุ้ยงัวบ่อุคนเนอะ
<laughs> ตลาดนัดมั้งนี่ตลาดนัด
เออตลาดเช้า
ดองพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะแต่ว่ามันแนมเมืองผ่านกล้องคือแนมบ่เห็นเออบ่เข้าใจ นั่นน่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ซูมบ่ได้เนาะ ต้องไปเบิ่งใกล้ๆ
มันซูมบ่ได้
<laughs>
มันซูมบ่ได้ นำดวง นั่นน่ะเห็นบ่ อยู่ใกล้ๆน่ะ มันขึ้นแบบกำลังหน่วยแดงๆเนี่ย เหมือนไข่เป็ดน่ะ อยู่ล่ะ
หมวกเลยเดี๋ยวบัดนี้
คือมาอยู่ทางนี้เนาะคือมาอยู่ทางนี้ หลงทางแล้วไป ปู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 ทางพุ่นเด้อพี่น้อง บังป่านะบ่เห็นจ้ะ ฮันเดฮันเดฮันเดโอ้เบิ่งในกล่องมันบ่ใหญ่คือในตา
อ๋อ โอ้ย
ทะเลน้อยห้วยตะไม ทางเข้าบ้านรัตน์จังนะทุกคน
มีปลากันสัตว์
หน้าฝนบ่ดอกบัวขึ้นหลายๆหน่อย
อย่างมัน
นี่บ่มีบ่เห็นอ่ะ มันแห้งแล้ว วิถีชีวิตแล้วนะเพิ่นขายปลาได้นะอย่างเป็นแผงปลาตากปลาขาย นี่ครับเจ้า บ้านเศรษฐี บ้านเศรษฐี114 ล้าน ถูกหวยเอ้ยถูกลอตเตอรี่114 ล้านตอนนั้นเนาะ แดดเนาะโอ้ ดอกไม้ข้างทางกำลังเกิด สวยเลย ดอกไม้ป่าดอกไม้ป่า ซากุระซากุระ ซากุระศรีสะเกษ จักดอกพี่ช้างทุกคนเนี่ย ซากุระศรีสะเกษ ที่มันดอกพี่ช้าง โอ้ดอกคูณก็คือหน่อยเถอะเลย <laughs> ดอกคูณก็แบบคือบ่หลายคือตอนนั้นนะหรือมันร่วงโรยเบิดแล้วบ่
กำลังออก
หรือว่ากำลังออกฮะ
กำลังออก
กำลังออกเนาะ
ดอกน้อยๆ
โนนอีกเนี่ย ตอนนี้ดอกคูณกำลังออกนะทุกคน ดอกไม้ป่า ก็ กำลังเห็นแบบ ใกล้เขาหนาสงกรานต์แล้วเนาะ โอ้ อันนี้สวนบักซีดาเด้อพี่น้องไร่บักซีดา ของเข้าเจ้าดอกว่าเข้าเจ้าห่อไว้เต็ม <laughs> ดอกคูณกำลังเป็นมาย่อมมาแย่ม
ออกอยู่กำลังเป็น
ปกตินี่ดกคักเนาะอันนี้มันกำลังเป็น แวะตรงนี้เหรอเขาไปทางลัดลัดเขาไปทางสวน จะลัดทางสวนนะทุกคน ทางลัดเข้าหมู่บ้าน สวนสตอดอกดกดก สวนสตอสวนกระท้อนปลูกยังอีกแล้วนี่ข้าวโพดข้าวโพด โอ้ข้าวโพดข้าวโพดนะ ไร่ข้าวโพด อันนี้เป็นไร่คาคา คาคาคา ในมันที่บ่ทันได้กู้ <laughs> อันนี้มันกู้แล้ว เออ เดือดมาหงสุกหลายขนาดโอ้เขาเจ้านั่งเก็บอิหยังพูดนะ แซวๆ <laughs> กูมันบ่ยายผม เจ้ามากูมันเขาเจ้ามากูมัน โอ้ย ได้กินมัน อันนี้มันบ่ทันกูตัวนี้ค่ะเบิ่งพี่น้องสวนยาง สวนยางเขาเจ้า <laughs> บ่แม่นของเฮาแล้ว คักแน่เลยนะ ป่ายางเขาเจ้า
ซึ่งเขาโคตรหัวจักนะ
เริ่มโค่นต้นยางแล้วสงสัยมันเฒ่าละ เพราะว่ามันหลายปีแล้วมันบ่มีราคานำเนาะยางกันเนาะ
มีราคาเอา
เริ่มโค่นต้นยางถิ่มละ นี่อันนี้จะสิปลูกหยังต่อบุนี่ ข้าวโพดแน่ๆถ้าปลูกข้าวโพดถ้าปลูกปลูกมันปลูกมันเอาในเด้มันเขาจะเอามาตั้งไว้
โอ้ได้ไหน
อ๋อ
โอ้
ไล่ขาเบิ่งพี่น้อง ระวัง มันพังในบ่ทันได้กู้เนาะผมยืนเบิ่ง โอ้ นี่ จะลงขาแล้วปกติตรงนี้เป็นสวนยางเนี่ย ลงขาเรียบร้อย อันนี้เตรียมลงมันแล้วนี่นะ เอามันมา เรียงกันไว้เตรียมลงมัน ของข้าเจ้าคือเอาพี่น้อง โอ้ นี่มีเฮือนอยู่สวนเลย น้อยๆแต่ว่าสุขใจโอ้ผักเกษตรเต็มเลย อันนี้มันแก่แล้วอันนี้ว่าท่านได้กู้เนาะ อ๋ออันนี้ไกลข้าวโพดกู้ไปเรียบร้อย โอ้สวนทุเรียนสวนทุเรียน เข้าป่าเข้าดงเลย สีดา เออไหลบักสีดาก็จะหดน้ำ โอ้ไหลบักกอกแบบลมเล้วแล้ว อันนี้ก็จะปลูกทุเรียนแซมขึ้นนะ สุผูโอ้ ลำไยก็มีดกขนาดไหนโอ้ ดกขนาด อันนั้นเป็นไหลข้าวโพดเนาะพี่น้องแนมเห็นไกล กำลังเขียวสะอุ่มขึ้นมาเลยโอ้พักมันแก้วมันแก้ว ให้ออกหน้าออกสวนให้เจ้า เออทางลัดกันละอีเลย โอ้สิมาเห็ด เงินหน่อยอยู่ตรงนี้ที่นี่เอ่ยทุ่มดินขึ้น
สวนพอเพียง
สวนเกษตรพอเพียงให้เจ้า เบิ่งมาหุงโดขนาด สุกแน่แล้วก็มีแล้วจังจัดการ
นะ
<laughs>
โอ
โอ้โห้ ทางลัดเด้อพี่น้องมันก็จะโอ้สุดยอดเลย
เบิ่งบ่เบิ่งก็เบิ่งพวงมาลัยเอาเด้อทาง
<laughs> ทางลัดลัดอะไรรอนะ อันนี้ปลูกอย่างโน่น ปลูกผัก
ขนาด
คะน้า คะน้ากับกระจอนเต็มเลย พี่น้อง มาเที่ยวนั้นก็กู้มาเที่ยวนั้นปลูกไปมาอีกเที่ยวนี่สิกู้อีกแล้วเนี่ยใกล้แล้วนี่ หนาตึบเลย ท่วมหัวเลย สุดยอด
โอ้ยบักม่วงอะนะปองไปลักไป เห็นบักม่วงบ่
<laughs> มะม่วงพ่อใหญ่อันนั้น
ม่วงป่า
พ่อใหญ่ปลา ม่วงพ่อใหญ่ปลาเต็มต้นเลยพี่น้องโอ้ยเราจ้างเอาไปปลูกไว้นี่ มึงพี่นะ เต็มต้นเลย โคตรอ่ะตาสะออน เราปลูกตะไคร้ขายด้วย ตะไคร้แล้วก็ข้าวโพดโอ้โห เรากำลังเข้าสู่ดาวอังคาร โอ้มะม่วงน้อยคุณกกนั่นก็ดกดก
แต่ละ
ตลาดขนาด
เดือนเฮ็ดหยัง
ปลูกยังน้อยใหญ่เดือนนี่เนาะผู้ ไทยสวนอีกแล้วมีใหญ่เดือน นี่กู้ข้าวโพดเอ้ยประเทศบันตะยู
ประเทศตะยูตึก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 
แบบว่าหนทางก็นั่นแหละ อันนี้เขาเจ้าทมไปแน่อะไรกันยังเก่าอันนี้คือแต่ว่ามันเป็น
ถมซื่อๆเนาะเอาหินมาลงซื่อๆ
มันถมซื่อๆนะหินมันลงถมซื่อๆมันบ่แม่นถนนลาดยาง มันก็เรียนเป็นตึกๆๆๆโอ้ รถสั่นสะเทือน ป้าดบักม่วง มันดกแท้ว่ะ
ไหน
ป้าดเท่า
มักม่วงปีดกเลยปีนี้เนาะ
มะม่วงดกแท้ฮะ ในเฮือนเป็นอยู่บ่เฮ้อ
ตอนเรือ
บ่เหลือนี่บ่เหลือหมักม่วงหรือว่ามีหมักม่วงโอ้เพิ่นกัน โอ้สุดยอดสุดยอด ใกล้แล้วประเทศบันตะยูนั่นใกล้จะฮอดเฮือละจังถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเฮามาบ่ได้บอกพ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่สิเป็นจังไดเนาะ รอลุ้นบอกว่าเฮาสิมาอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้บอกมื้อใดโอ้พ่อใหญ่เซมเฮ็ดหยังอีกแล้ว
มากอกแสนสาวเฮ็ด
มาออกสิเฮ็ดใหม่อีกแล้ว อ๋อบักม่วงเฮือนพ่อใหญ่ปอง
เป็นตลาด
เป็นตลาดขนาดเด้อ เออนี่พ่อใหญ่บุญย่างอยู่ตรงนั้นทุกคน เอาไปมาละสุฮะผู้ใดมาละสุ ฮะ แน่
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
มาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เก่งมากเลยอ่ะ นึกว่าไม่มาทำไมไม่มา
ฮะ
ก็โทรบอกว่าไม่มาโควิดมัน ลาไม่ได้เลยไปเลยไปเลย
โอ้
มา
พ่อใหญ่เสริมคำแอลหลอกจอกเบิกมันมาจังได้วะ นั่นตัวมาอีกแล้วเนาะ มาอีกแล้วซุ่มเนี่ย สวัสดีค่ะ
ไปยังไงบ้างได้พวกนี้
อยากมาก็มาตัว
สวัสดีค่ะ
อยากมาก็มาตัว
อะไรเหรอทับบี้ สวัสดีค่ะ
เนี่ยรอเฮ้ย
เออทับบี้
เจ็ดโควิด
ปิดปลาตามมาหน่อยหน่อย
คิดถึงนะชี่ดีใจใช่ไหม
อืม
ก็ยังรถนั่น
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
<laughs> ใส่ป้อง
ปากกาไปไกลเอาปะ
ใส่ได้หยังมาให้เบิ่นตาที่ล่ะโอ้ย่านแต่บ่งาม
ปากกาไปไกลเฮ้อ
โอ
เฮ้ย้ก็ไปตาย
ปาด
จิงลีด
ตายเป็นกิโลบ่ได้ตายก็ทัดไปตายเขาเดียว
จะว่าหยังนี่
ถัดไปใส่บ่
กิริตเบิ่งเอาซะบ้อง
ได้เป็นกิโลคนแล้ว
มีแต่ตายแล้วง่ายเด่น
ตายเอาเองบ่นี่
เออ
ทำไมมันตัวใหญ่แท้
เบิ่งกิริตตัวบักใหญ่หนึ่ง
ไข่อยู่บ่น่ะ
นั่นเด้ทายาทโคงเจ้าไม่ได้บอก
เดี๋ยวแสงสปองนางเด็ดกิริต
ยังบ่ทันเห็ดตอนนี้เด้อ
เพิ่นเมื่อยแห้งได้นางรถ
นั่งรถเมื่อยอุ้ยอุ้ย
เออเมื่อยเมื่อยดี
อุ้ย
เอาเก็บ
อืม
หมดขึ้นแล้วบ่
ไว้ก่อนนั่งรถเอาเก็บไว้
บ่เต้นออก
มัด
เอาไว้หาลาตาเย็นเมื่อแรง
มัดไว้มัดไว้ ของฝาก
บ่ฮู้บ่สุทัศน์เงินหมื่นบ่ฮู้จักแล้วเนาะ